สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็น ชุดสิบนิ้วนะครับ ฟังในบ้านนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งประกอบเสร็จ ใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จะส่งคุณชาญณรงค์นะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ชุดนี้ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าชุดนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมี ปลั๊กเสียบนะครับ ถอดได้นะครับ แล้วก็จะมีพัดลมนะครับ ระบายความร้อนนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ในส่วนด้านในนะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะมีสวิตชิ่งนะครับ สิบสองโวลต์ สามสิบแอมป์ หนึ่งตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นพัดลมครับ ดูดอากาศครับ ก็จะมี power นะครับ คลาส เอ บี สี่ channel หนึ่งตัวนะครับ ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมี ปีเจ็ดแบนนะครับ แยกซับอิสระหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี ปีคาราโอเกะ หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ สามารถเล่น ผ่านบลูทูธแล้วก็ เอฟ เอ็ม แล้วก็ สามารถเล่น ยู เอส บี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้ครับ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยครับ ก็จะมีวัดโวลต์หนึ่งตัวนะครับ วัดโวลต์ตัวนี้ ก็สามารถเสียบ สายชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับ ก็จะเป็นดอกหกนิ้วนะครับ หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็แหลมสี่นิ้วหนึ่งคู่ครับ ซับก็จะเป็นโครงปั๊มนะครับสิบนิ้วครับ แม่เหล็กหนึ่งห้าหกนะครับ หนึ่งดอก ก็จะมีสวิตช์สองตัวนะครับสวิตช์ ตัวนี้จะปิดเปิดเป็นสวิตช์รีโมทนะครับแล้วก็อีกตัวเป็นสวิตช์ไฟนะครับ นี่เป็นไฟสีฟ้านะครับ ไวบูนะครับ งานก็จะเป็นงานหนังนะครับ สีดำมุกครับ เป็นงานหนังนะครับ ก็ด้านล่างก็จะมีล้อครับ เคลื่อนย้ายสะดวกครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอะคริลิกไซส์นะครับ โชว์หน้าดอกครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้เล่น ยู เอส บี นะครับ เปลี่ยนแนวบ้างครับ
Music. Remix, remix by D J Road.
อันนี้เปิดประมาณ เก้าโมงนะครับเปิดประมาณเก้าโมงครับ
Remix.
เดี๋ยวมาฟังเสียงเบสครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังเร่งได้อีกเยอะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักแชท add ไลน์นะครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับ ขอสำหรับชุดนี้ก็ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมจะรวมค่าจัดส่งนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้นะครับ ก็เหลืออีก สามชุดนะครับ อันนี้สำหรับ ลูกค้าของเดือนนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็รีบ จับจองนะครับ จองคิวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่างานเยอะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณมากครับ